เติมเกมราคาถูกสะดวกต้อง Junebiko Shop รับประกันความปลอดภัยเพราะร้านเปิดให้บริการมามากกว่า สอง ปีแล้ว ตอนนี้มีรับเติมเกม ROX แล้วนะ ทั้งแบบ Razor Pin และ ไอ ดี Pass เติมครั้งแรกได้เพชรแดงไปซื้อของในเกมกันด้วย คุ้มสุดๆไปเลย มองหาร้านเติมเกมราคาถูกต้อง Junebiko Shop Junebiko Shop เท่านั้น สวัสดีครับ ผม Destiny นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Ragnarok X Next Generation กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะ ผมก็มาอยู่ที่พอนเทล่าที่เดิม วันๆไม่อยู่ที่ไหนเลยอยู่แต่พอนเทล่านี่แหละ อ่ะวันนี้มาทำอะไร วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีที่ผมหาเงินมาทำของให้ตัวละครตัวนี้นะครับ เงินในที่นี้ก็คือเพชรชมพูนะ ก็หลายคนน่าจะสงสัยแหละว่าผมไม่เติมผมเล่นฟรี แต่ว่าตัวละครผมเนี่ยค่อนข้างไปไวนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้ใกล้ทันกับเพื่อนๆที่เล่นอยู่ก่อนแล้วนะครับ
Okay.
ก็จะมาแชร์เทคนิคกันว่าเออผมหาเงินยังไง หาเพชรชมพูยังไงนะ อ่ะก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าผมใส่ฟรีจริงๆ ดูที่เติมเงินนะครับ นี่อยู่ครบนะแพ็คยังไม่ได้เติมสักบาทเลยนะ แล้วก็เจ้า Kingdom Pass Kingdom Pass ผมปลดแบบไอ้นี่มา ปลดแบบ Glory Super Pack มานะครับ สองแสนเพชรแดงเท่านั้นเองเท่านั้นเอง เออ เท่านั้นเองอะไร ยังไม่ซื้อนะอันเนี้ย อันนี้คือไม่ได้เติมเลยนะ พูดพูดตามตรงนะไม่ได้เติมจริงๆนะ ก็ดูอีกอย่างหนึ่งคือ วี พี ใช่ไหม คาฟ้า วี พี Card นี่ โปโปโปไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้ดูประวัติคร่าวๆนะครับ สิ่งที่ผมขายเนี่ย จะเป็นพวกนี้นะครับ นี่ Enriched Irunium Enriched Irunium เห็นไหม แต่ว่าตอนนี้มันดูไม่ได้แล้วว่ามันเก่าไปอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ให้ดูก่อนว่าเนี่ย ก้อนหนึ่งมันก็สองหมื่นหนึ่งแล้วอ่ะ นี่ขายสามก้อนก็หกหมื่นใช่ไหม วันนั้นผมขายขายแค่อันเนี้ย ก็ได้เยอะแล้วนะ ได้เยอะก็ได้ประมาณห้าแสนนะวันเดียวอ่ะ นี่ให้ยอดขายของสัปดาห์นี้เจ็ดแสน เจ็ดแสนนี่ผมไม่ค่อยได้ขายเลยนะ ผมขายแค่วันเดียวเองจริงๆนะเนี่ย พูดตามตรง เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ผมเพิ่งอัปเกรดเอาเวขั้นสองมาไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญก่อนว่าทำไมผมถึงหาเงินเพชรแดง เวลาผมทำ awake เนี่ย ผมจะตกปลาอย่างเดียวเลยนะ แล้วผมก็จะหาหินโดยการซื้อเอาเพชรแดงมาซื้อทำให้ผมสามารถ awake ได้ awake ขั้นน่ะได้แบบก้าวกระโดดนะแบบทีเดียวเลยอะเพราะว่าถ้าเราสมมุติว่าเราจะมา awake awake ทีละ awake อาวุธเนี้ยแปดสิบจะหกสิบไปแปดสิบแต่ว่าเราไม่ใช้เงินชมพูเลยนะ เราจะแบบตกปลาสองพันขุดแร่สองพันมันก็จะได้ประมาณไม่กี่คลิกอะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือการเอาทรัพยากรส่วนหนึ่งอะซื้อจากตลาดและอีกทรัพยากรอีกส่วนหนึ่งอะคือเราไปทำเองนั่นคือการตกปลานะครับ คือผมมี stamina สี่พันผมจะไปตกปลาหมดเลย นั่งคำนวณก่อนว่าใช้ประมาณเท่าไหร่ เออพอขาดเหลืออะไรก็ไปไปตกปลา แล้วทีเนี้ยหินอัปเกรดอะหินอัปเกรดพวกเนี้ย ผมจะซื้อจากตลาดมานะครับ ราคาก็จะตกอยู่ก้อนละ ตอนนี้ขึ้นขึ้นหรือเปล่าวะ ขึ้นขึ้นกว่าตอนที่ผมซื้อมั้งสามร้อยสี่สิบห้านะก้อนหนึ่ง ก็จะให้ดูว่าถ้าผมจะหลอม หลอมเก้าสิบครั้งอืมอ่ะหลอมพัน มาครั้งละเท่าไหร่นะมันครั้งละเก้าใช่ปะเก้า ช่างมันละ <laughs> ผมซื้อมาเป็นพันอะทีนึงอะสมมติพันหนึ่งใช่ไหมพันหนึ่งก็สามแสนสี่แล้วเออ ผมจะหลอมสองพันนะ นี่หกแสนเก้าอย่างเงี้ยเออ ก็ผมก็ใช้เพชรชมพูในการซื้อนะโดยที่ไม่ต้องเสียดายนะเพราะว่าผมขายของได้มากกว่าได้มากกว่าซื้อไอ้พวกนี้อยู่แล้วเออมันก็จะเหลือตังค์มีตังค์เหลือนะอย่างเนี้ยผมตอนแรกผมมีเจ็ดแสนผมทำผมก็เหลือแสนหก เออดีกว่าที่แบบเราไม่เหลืออะไรเลย อ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะ เงื่อนไขของผมเนี่ยที่ผมจะทำนะครับ เงื่อนไขของผมคือ life skill เนี่ยผมต้องมีเลเวลหลอมที่เลเวลสี่ก่อนนะครับ และเลเวลตกปลานะครับเลเวลตกปลาก็ต้องเลเวลสี่นะ ทำไมนั่นหรอเพราะว่าอย่างที่ให้ดูไปตอนแรกนะว่าผมขายพวก พวกนี้นะหินเวลสองครับ Enriched Elunium เออ Enriched Elunium แล้วก็ Enriched Bradium นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู Enriched Elunium และ Bradium เนี่ยจะทำได้ที่เลเวลสี่เห็นไหม นี่ผมใช้ผม craft ไปหมดแล้ว ก็ใช้หอยพวกเนี้ยหอยนี่ก็เลเวลสี่นะครับ นี่เห็นไหม อ่ะ แล้วระหว่างนั้นน่ะผมจะขุดแร่ก่อนที่ผมยังยังยังไม่มีหลอมสี่อ่ะผมจะขุดแร่เลเวลไอ้นี่ใช่ไหมเลเวลสี่เลเวลหกอะไรพวกเนี้ยเออ เดี๋ยวให้ อ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลห้าใช่ไหมเวลาผมขุดก็อยู่ขุดที่เลเวลสี่ทีนี้ผมก็จะได้พวก พวกแร่ที่เป็นแร่เนี้ยมาเยอะมากครับ แล้วอย่างบาเดียมถ้าเราหลอมขายตัวเนี้ยขายยากมากเลยผมก็เลยเอาขึ้นขั้นสองไปเลยไม่ค่อยเสียดายแต่จริงๆมันขายมันขายออกนะแต่มันนานหน่อยใครจะรอขายก็ได้ไม่เป็นไร แล้วทีเนี้ยพอผมยังไม่ถึงหลอมสี่ผมก็จะเก็บเก็บพวกเลเวลสองเอาไว้นะให้ดู เก็บพวกเลเวลสองไว้นี่เห็นไหม บาเดียมเลเวลสองมีอยู่ร้อยสี่สิบห้าเนี่ย ก็มีอะไรอีกอะโอลิผมน่าใช้ไปแล้ววะ โอลิผมไม่มีหรอ ให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่าสมมติว่ามีเอาบาเดียมออกมาก่อนแล้วกัน ผมจะผมจะทำบาเดียมขายอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามตั้งเป้านะครับว่าเราจะทำบาเดียมกี่ชิ้นอะไรเงี้ยอย่างของผมตอนนี้ผมมี ผมมีอยู่อยู่อ้าวหายไปไหนวะ ผมมีอยู่ร้อยสี่สิบห้าอันใช่ไหม การที่เราจะทำบาเดียมเนี่ยเราจะทำบาเดียมขั้นสองใช่ไหม เรามาดูบาเดียมนะครับบาเดียมที่ผมดองไว้เนี่ยมันมีร้อยสี่สิบห้าชิ้นใช่ไหม ร้อยสี่สิบห้าหารเจ็ดมันจะตกยี่สิบชิ้นนะครับผมสามารถ craft ได้ยี่สิบชิ้นนะ ดังนั้นถ้าผมจะทำครบยี่สิบชิ้นเลยเนี่ยผมก็จะคูณ เอายี่สิบคูณเก้าเข้าไปนะ เออผมจะได้ต้องไปตกปลาร้อยแปดสิบตัวแต่ว่าทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยแล้วแต่อารมณ์นะบางทีผมก็จะทำไม่หมดครับก็แล้วแต่บางทีผมจะทำห้าชิ้นอย่างเงี้ยห้าชิ้นก็คูณเก้าห้าสี่ห้าใช่ไหมเออแล้วเอาแล้วก็ทำตกปลาเนี่ยให้ได้สี่ห้าตัว งงไหม <laughs> เออเราก็ไปซื้อปลามามาตกอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไปตกเดี๋ยวไปดูราคากันก่อนครับ ราคาของเจ้าบราเดียม บราเดียมบราเดียม นี่นี่นี่บราเดียมขั้นสอง ดูดูที่ราคานะตกอยู่ที่อันละสองหมื่นสี่นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่พันเจ็ดร้อยชิ้นนะ ตอนนี้ยังขายได้อยู่นะครับ ถ้าใครจะทำก็รีบนะครับ อันเนี้ย อันนี้ก็เริ่ม อันเนี้ยยังขายได้นะ ตอนที่ผมขายมีแค่ไม่ถึงร้อยชิ้นนะ เออ ตอนที่ผมทำประจำอ่ะ ก็อาจจะต้องเร่งมือหน่อย ใครจะทำ เออ แล้วก็โอลิ โอลิก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยมาซื้อมาตีกันนะครับ แบบว่าบางคนแบบเล่นอาวุธฟ้าก็จะตีถึงบวกสี่ก็โอลิก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะ ถ้าจะทำถ้าจะโอลิทำเป็นขั้นสองอ่ะผมแนะนำว่าให้ย่อยเป็นขั้นหนึ่ง แนะนำให้ย่อยเป็นขั้นหนึ่งแล้ว craft เป็นโอลิก้อนเล็กขายดีกว่านะ ขายดีกว่า ขายง่ายกว่านะครับ เออ ก็ทำขั้นสองเนี่ยแนะนำสองชิ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวไปไปซื้อปลากันดีกว่า ผมต้องใช้ปลาเจ้าตัวนี้นะ นี่ ไปเลยอัลเบอร์ต้า ไป โอเค ซื้อปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่า ไปมาเล่นฟอเรสเดี๋ยวไปตกให้ดู อ่ะเรามาจุดตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมจะว่าจะ craft ให้ดูสักสองชิ้นนะ ขอเวลาตกปลาสักครู่นะครับ
A few moments later.
อ่าโอเคนะครับ นี่ผมก็ไปตกปลามาแล้ว เป็นสิบแปดตัวเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามา craft ให้ดูกัน โอเคเราก็จะมา craft ที่หน้านี้นะครับ เบบราเดียม อ่ะผม craft แค่สองอันพอ ขี้เกียจตก ไม่ใช่อะไร อ่ะ แล้วก็ไปตั้งขายได้เลยนะ เห็นไหม ถ้าจะตั้งราคาต่ำสุดมันก็ได้นะ เอาจริง เนี่ยต่ำสุดก็ได้ หรือว่าตั้งราคาเถิบขึ้นมาหน่อยก็ได้ ออกเหมือนกัน แต่ว่าผมมาอยากขายเร็ว ผมก็ตั้งราคาต่ำสุดไป ก็ได้แล้วสี่หมื่นแปด เออ เอาจริงผมมันทำได้อีกเยอะแหละ <laughs> แต่ผมแค่ขี้เกียจทำแค่นั้นแหละ เออ เนี่ยผมจะคราฟหมดเลยก็ได้ยี่สิบอัน เดี๋ยวผมคูณให้ดูนะ สองสี่สองแปดนะ เอ้ยไม่ใช่สองสี่สองศูนย์ศูนย์นะ คูณยี่สิบนะครับ ผมจะได้มาสี่แสนแปดเลยนะ นี่คือยังไม่หักภาษีนะครับ ยอดผมอาจจะกดรับวันจันทร์ก็ได้ เออ ผมก็จะโดนภาษีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คูณไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะตก ผมจะได้สี่แสนสามนะครับ คิดดู เออ แค่นี้เอง เอาจริง แต่ว่าถ้าแบบบางคนถามว่าพี่แล้วทำไมไม่ตกปลาอย่างเดียวขายไปเลยล่ะ มันก็ทำได้ครับ แต่ว่าในกรณีนี้ที่ผมเอามาบอกทุกคนเนี่ย คือกรณีที่ทรัพยากรมันเหลือในตัวเรานะ ถูกไหม เข้าใจไหมทรัพยากรมันเหลือ อย่างของผมเนี่ย แร่เลเวลสองอ่ะ มันเหลือ บาเดียมสองเนี่ยมันเหลือ ผมก็เลยเอามา craft เป็นบาเดียมขั้นใหญ่ เออโลเป็นเป็นไอ enrich บาเดียมอ่ะที่เราขายเมื่อกี้สองหมื่นอ่ะ เออ มันก็จะขายง่ายนะครับ ก็ทำให้บาเดียมเนี่ยขายออกด้วย ก็เราอาจจะลงทุนหน่อยในการเอา stamina ไปตกปลา แต่ว่า ค่า stamina มันก็ถูกคิดรวมมาในการในการเอาไปซื้อซื้อหินใหม่อ่ะ ขายเป็น enrich เนี่ย enrich ขั้นสองเนี่ยก็จะโดนรวมค่านู่นค่านี่เข้าไปด้วยก็ได้กำไรขึ้นมาอีก ถามว่าแล้วเราย่อยเนี่ยเราย่อยเป็นขั้นหนึ่งแล้วเราผสม เป็นก้อนเล็กขายได้ไหมพี่เนี่ย พูดตามตรงนะครับว่าขายได้แต่ว่าช้าหน่อย ซึ่งตอนที่ผมขายอ่ะมันราวๆยี่สิบสี่ชั่วโมงเป๊ะๆเลยประมาณเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงผมขายออก ทำให้ผมอะไม่กล้าไปลงทุนในตลาดในตลาดจุดนั้นเยอะๆและผมกลัวว่ามันจะขายช้าเกินไปแล้วจนมันไม่ออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยหลอมขายเอาดีกว่า แต่ว่าถ้าพูดถึงโอริโอริดิคอนอะโอริดิคอนอะขั้น ขั้นแรกมันขายออกอยู่แล้วนะเพราะว่าคนเอามาตีอาวุธกันเยอะนะครับอาวุธมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ไงเออ ดังนั้นมันขายออกนะครับ อย่างเจ้าพวกเนี้ยเจ้าออฟแมวก็ยังขายได้นะครับบางคน ไม่ไม่ทำแบบผมได้ไหมได้ครับ อาจจะทำออฟแมวครับออฟแมวขายก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็นไหม ออฟแมวเนี่ยเราตั้งราคาสูงสุดไปเลยนะครับ ยังไงก็ออกนะ ออฟแมวเนี่ยเราเวลาเราทำเนี่ยเราจะได้เราจะได้เอาทรัพยากรที่มันขายไม่ออกมาใช้ด้วยนั่นคือมัสเปเลียมเห็นไหม มัสเปเลียมเลเวลหนึ่งเนี่ย คือขายธรรมดามันขายไม่ออกอยู่แล้วเออเราก็ดองไว้ดองไว้สักหน่อยแล้วเราก็มานั่งหารเลขดูว่าเราสามารถ craft ได้กี่ชิ้น แล้วก็พอเวลาฝนตกเราไปเก็บดอกไม้มาครับนี่คือการระบายของที่เราขายไม่ออกนะ คือ พูดตามตรงนะครับถ้าสมมุติว่าเรายังมัวแบบ เอาชิ้นมัดไปเลี่ยมอย่างเงี้ยเปเลี่ยมแบบเพียวๆเนี่ยไปขายเนี่ยเมื่อไหร่จะขายออกราคามันก็ลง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 เรื่อยๆนะดังนั้นเนี่ยเราเอาทรัพยากรของเราเนี่ยมาใช้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ มีมัดไปเลี่ยมเท่าไหร่ก็ลองเอาไปคราฟดูพวกเนี้ย มันขายออกอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายราคาสูงสุดได้เลยออฟเมลเนี่ย แล้วก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกก็ เจ้าพวกเนี้ยเลเวลหนึ่งมันขายยากถูกไหม เออเราไม่ไม่อยากรอไม่อยากเสี่ยงเราก็มา craft เป็นขั้นสองขาย โอเคถ้าเป็นแบบโอริดิคอนขั้นหนึ่งโอเคมันขายออกรัวๆอยู่แล้วเออ อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่งงนะ <laughs> เออ ก็มาแนะแนวทางดีกว่าพูดว่าแนะแนวทางดีกว่าอย่าพูดว่าสอนเลย พูดว่าแนะแนวทางว่า เราจะเอาทรัพยากรที่เรามีเนี่ยในตัวเนี่ยที่มันขายไม่ได้เนี่ยเอามาให้เกิดประโยชน์เนี่ยทำได้ยังไงบ้างนะ เออ โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ก็ให้ดูเฉยๆคร่าวๆนะว่ามันขายดีนะครับ ก็สามารถเอาไปทำของอัปเกรดตัวละครเราต่อไปได้นะ อ่ะคลิปนี้ก็คงไม่มีแล้วครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Destiny ด้วยนะครับ ก็ใครมีอะไรมาพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ